ฉลาม ฉลามบุกสู้ชีวิตใช่ไหมฉลาม เฮ้ยฉลาม
วันนี้นะเราก็จะมาถ่าย vlog เนาะก็คือเป็นการทำงานที่ใหม่นะ ทั้งวันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นก็คือใส่แมสก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็คือถึงที่ทำงานแล้ว แต่ว่าเราต้องไปสแกนนิ้วอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะไปซื้อกาแฟด้วย แต่ว่าที่ทำงานเราอ่ะ ก็คือเราอยู่ฝั่งคลินิกนะก็จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็พอมาถึงปุ๊บก็ต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปสแกนนิ้ว แล้วก็มีร้านกาแฟอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วย ก็จะไปซื้อกาแฟกันก่อน ไปจ้ะ นี่ร้านกาแฟแปดโรเซตต้าแปดริ้วทุกคน เอาอเมริกาโน่ค่ะ เย็นไม่หวานเลยค่ะ ใส่แก้ว ห้าสิบห้าบาท นี่นะคะ ก็ระหว่างเราทำคนไข้นะทุกคนวันนี้นะภารกิจของเราก็คือ อ่า อันแรกก็คือต้องมีเขียนสคริปต์ค่ะ ก็ ก็คือโครงการวันไทยแลนด์อ่ะเขาแบบว่าติดต่อมาให้เป็นวิทยากร เราก็เลยระหว่างรอคนไข้ เราระหว่างรอคนไข้เนาะเราก็เลยจะมาเขียนสคริปต์กัน ห้องเรียนจำลองคณะทันตแพทย์นะคะ ควรที่จะ เขาควรที่จะ เขาควรที่จะ โอเค หมดไปแล้วหนึ่ง ช่วงนี้เจริญอาหารมาก อีกอันหนึ่งเป็นไส้กรอก หืมเหมือนจะมีคนไข้ ของคนไข้ก่อน เดี๋ยวทำคนไข้ก่อนนะ
อันนี้คนไข้ให้มะม่วงกวนมาทุกคนเขาบอกว่าเขากวนเองด้วย อืม ก็คือมะม่วงกวนนะครับ แต่ว่าเป็นกล่องมีกรอบ
เออแล้วก็วันนี้นะทุกคนเขามีประชุมกันแต่ว่าวันนี้เรานัดคนไข้ไว้เราไม่ได้เลื่อนนัดคนไข้เนาะ เขาก็เลยส่งขนมมาให้เราแล้วก็เป็นเป็นเบรกก็คือ อันนี้สั่งเอาไว้เป็นโอริโอโกโก้โอริโอปั่นจ้าไม่หวาน สั่งหวานน้อยไปมาดูกันว่า หวานน้อยจริงไหม อืม หวานน้อยจริงไม่หวานตัดขา ชั่วโมงเท่าไหร่คะ ร้อยหนึ่งจ้า ก็นี่ทุกคนเราออกมาซื้อ ขนมร้านเอกับเอเนาะ นี่ชิฟฟ่อน แล้วก็เป็นขนม กันสังขยาใบเตย ก็คือเป็นร้านที่แบบว่า ก็คือถ้ามาฉะเชิงเทราก็คือต้องมากินมาลองเนาะแต่ถามว่ามันอร่อยว้าวขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่นะทุกคนก็ขนมปกติทั่วไปเว้ยแต่ว่าโอเค ซื้อไปฝาก แล้วก็คนฝากซื้อทางบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเศษชิฟฟ่อนเอามาลอง ก็ขายซื้อมาแบบถุงละยี่สิบบาท ก็มาซื้อลองกินเล่นเฉยๆ ทำไมก็คือกินเยอะมากช่วงนี้
เลิกงานแล้ว โอเครถเริ่มติดแล้วจ้ะ ชีวิตชีวิตฝนอย่าเพิ่งตกนะทุกคนตอนเย็นฝนชอบตกตอนเลิกงานทุกทีเลย รถก็คือติดมากค่ะ ก็เลยแวะปั๊มไปเรียบร้อยเพราะพรุ่งนี้น้ำมันขึ้น ก็เลยเติมแล้วก็ซื้อซับเวย์มา พร้อมเป๊ปซี่ ตอนนี้ก็คือผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ขออย่างเดียวฝนอย่าตกเป็นพอ ทุกคนอันนี้คือเวลาที่เรามาถึงในที่สุดเราก็มาถึงแล้วก็คือเอ่อออกเวลาผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ก็คือตั้งแต่สี่โมงครึ่งตอนนี้ก็คือ ทุ่มครึ่งใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงจ้า ก็เดี๋ยวจะพาไปพบกับแมวเหมียวทุกคนไปเติมกำลังใจกับแมวเหมียวน้องโชคดีกันดีกว่าเนาะ โชคดี แอบพี่ทำไมก่อน อุ้ยก็พี่แจนไง เอาไม่ได้เจอกันแล้วก็มา อ้าโชคดี โอ้ย โชคดี อ่ะโชคดีโชคดีมีสามขาด้วยไอ้โชคดี ไอ้โชคดี โชคดี อืม อืมคุยพี่แจครับ ไอ้โชคดีครับ ไอ้โชคดีครู ไอ้โชคดีครู ไอ้โชคดีครูตัวอยู่มือคือ อ่ะผมชื่อโชคดีค่ะบ๊ายบายก่อน ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน นานๆเจอพี่จันทีจำไม่ค่อยได้ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ว่านวดได้นวดนะ ได้เหยียบก็
เฮ้ยต้องให้พ่อนวดด้วยเหยียบเลยนะครับ อืมนี่นี
นวดตั้งขามามานวดตั้งขามานวดนวดนวดได้ขาด้วยอืมมา
่ ชอบชอบชอบให้ป่านวดชอบให้ป่าเหยียบอันนี้
อืม นวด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 
อ่ะอยากเกา นี่ รู้จักแต่ป้าป๋า